โห
น่ากินน่ากิน
ดูดิ โหฟ้าข้างบนยังสวยนะวันนี้
พอล
โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับไฟ่แฟ๊ด Channel นะครับทุกคน หลังจากที่หายกันไปนานโอ้แล้วเพลงผมแกะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะได้ดูในวันพรุ่งนี้ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะลงวันพรุ่งนี้เลยนะครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับรายการไฟ่แฟ๊ดเรซซิ่งหรือไฟ่แฟ๊ด บรรลัยยนต์กันนะเอ้ยเฟสบรรลัยยนต์นะทุกคนก็ ก็คือว่าวันนี้มันไม่มีคลิปอะไรทำแล้วผมทำ ไม่ได้ผมทำหรอกก็คือแบบว่าเราจะมารีวิวรีวิวรถนะทุกคนก็ ของเด็กชายคนหนึ่งตัวอ้วนๆดำๆจะสูงก็ไม่สูงจะเตี้ยก็ไม่เตี้ยทุกคนเออก็คนนั้นก็คือ เฟนไฟ่แฟ๊ด Channel ทุกคน พอเราไม่มีคนอื่นมาให้รีวิวเดี๋ยวเราจะไปรีวิวคนอื่นมาก็ได้แล้วผมตัดผมใหม่นะเท่นะ ก็วันนี้รถเขาได้ทำมาใหม่ทุกคนจับทรงใหม่ดูดิ เฟี้ยวเลยนะดู เป็นทรงซิ่งนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาถามเจ้าของรถเลยว่า คันนี้คือรถอะไรหรือทำอะไรไปบ้างนะทุกคนก็ ขอก่อนเลย อย่าลืมแชร์อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันนะทุกคนวันนี้ก็มีโรตีมานั่งกินกันนะครับโอเคมาลองเดี๋ยวเรามาลองพูดคุยกับเฟนไฟ่แฟ๊ด Channel ดูนะครับว่ารถเขาทำอะไรบ้าง สวัสดีท่านผู้ชมก่อนมา โอเคครับวันนี้มาอยู่กับเฟนไฟ่แฟ๊ด Channel ครับโอ้โหว่ายเป็นว่ายเป็นผู้ใหญ่บ้านประหลัดอบตเลยทุยมา คันนี้รถรุ่นอะไรครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่ทุกคนเฟน
อ๋อ รุ่นกาเฟโน่
เฮ้ยแกนที่ไหนคันนี้มันฟีลาโน่ธรรมดาทุกคนแกนที่จะเป็นตัวใหม่ขึ้นนะ
เออ
เป็นฟีลาโน่ตัวแรกครับทุกคนก็ รถคันนี้สีอะไร มันเหมือน
สีเหลือง
ใช่ไหมมันเป็นสีเหลืองนะแต่ว่าทุกคนเรามองมันจะเหมือนเขียวใช่ปะ
เขียว
เออก็ คันนี้แต่งใหม่ใช่ปะทำใหม่
ใช่
รถมรดกใช่ไหม
ใช่
จากแม่ใช่ไหมเออก็
ใช่
คันนี้ทำอะไรไปบ้างจัดทรงจัดทรงเดี๋ยวบอกกันอ่าอันนี้ทำอะไรบ้าง
โตเกียว
อ่าโตเกียวไม่ใช่โตเกียวมึง
เออไม่ใช่ <laughs> โรตี
มั่วโรตีมาถึงก็มั่วแล้วครับทุกคนมาเริ่มจากอันไหนก่อนเลย
อ่า
เริ่มจากจัดชุดบอลเลยทำอะไรบ้าง ก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ
ถอดกระจกออก
คือถอดกระจกไปแล้วไล่เบาเพราะตอนแรกเกิดคือตอนแรก มันเป็นกระจกอะไรเป็นกระจกอันนี้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
อ่า
แล้วแล้วคือที่ถอดกระจกไปก่อนหน้านั้นใส่กระจกอะไรไหม
ใช่
เป็นกระจกอะไรเขาเรียกกระจกอ๋อถ้าอยู่ตรงนี้เขาเรียกกระจกอันนี้เขาเรียกกระจกปลายแฮนด์นะทุกคนผมขึ้นรูปไปดู โอเคตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าทำทรงซิ่งก่อนนะทุกคน ทรงมันจะคล้ายๆเวสป้าปะใช่ไหม
อืม
เออมันจะคล้ายเวสป้าหน่อยนึงแต่ว่าเราจะทำแบบ ให้มันดูใหญ่อะเพราะรถคันนี้มันดูใหญ่อยู่แล้วก็ อันนี้ติดเอาเอาเท่นะเพราะนี้มันแตกแล้วก็ติดที่มันโก้ใช่ปะใช่
ใช่
เอออันนี้ทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้ทุกคน ก็ไฟก็เดิมเบรกมือเบรกเดิมอะไรเดิมหมดไอ้คันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยนะ
อ่า
สมมติว่าพวกชุดทรงชุดสีได้เปลี่ยนอะไรบ้างปะ
เอาเปลี่ยนนะนี่ฮะได้เปลี่ยนเป็นสีดำนะฮะ
อ๋อแสดงว่าตอนแรกใช่ไหมเออลืมจำได้แล้ว ตอนเนี้ยไอ้ตัวนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกให้มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยแต่เราทำการตัดสีดำเข้าไปให้เหมือนฟีโน่ปะฟีโน่จะมาตัดสีตรงกลางตัวรถนะทุกคนก็โอเคแค่นี้ละ แล้วมีอะไรอีกเรามาลองมาไล่ดูชุดไหนอีกอ่ะไปชุดล่างดีกว่า เห็นแล้วมันเด่นเหลือเกินอ๋อเดี๋ยวบอกให้นะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ของ รถสีขาว เป็นตัวเนี้ยเป็นรถสีขาว
ใช่
เพราะว่าถ้าเป็นสติกเกอร์ของรถสีเหลืองขอบจะเป็นสีเหลือง และตัวเส้นจะเป็นสีน้ำเงินทุกคน แต่ว่าอันนั้นเราเปลี่ยนมาพอดีใช่ปะตั้งแต่ทำล้อดำ
ใช่
เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่โอเค เรามาดูชุดชุดชุดล่างกันก่อนเลย มาเจ้าของลงมานั่งมานั่งชี้เลย
เออ
อันนี้ทำอะไรบ้างนะ ก็เป็นล้อน้ำเงิน
เปลี่ยนสีล้อนะฮะ
เป็นล้อน้ำเงินอะไรเขาเรียกสีน้ำเงินเหมือนน้ำ
น้ำเงินแก้วเหรอ
น้ำเงินแก้วใช่เออน้ำเงินแก้ว ก็ปั๊มบแบมโบเถื่อนนะทุกคน
เป็นโบเถื่อน
<laughs> ปั๊มแบมโบเถื่อนนะใช่ไหมเออเป็นสติกเกอร์ติดเฉยๆทุกคนดู
ใช่
ก็จะไล่เป็นพวกอ๋อ เดี๋ยวก็ได้ข่าวคันนี้ไล่น็อตทองด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห เบอร์เบอร์ โอ้โห โอ้โห เราก็มาต่อของเราแล้วโอเค อันนี้เราจะได้เห็นชัดๆเลยว่าเราจะไล่เป็นน็อตทองใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ตรงไหนอีก อุ้ย ไล่ทุกจุดหรือเปล่า ตรงนี้ก็น็อตทองทุกคน ตรงไหนที่มันใส่น็อตได้น่าจะเป็นน็อตทองหมดแล้วทุกคน ตรงไหนอีกเอออ๋อ แต่ตรงนี้ไม่ได้ไล่นะ
ตรงนี้ด้วย
ก็จะไล่เป็นตรงท่อ อ๋อสองตัว แต่คอท่อยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันหาเปลี่ยนยากนะ
แล้วก็ตรงนี้
อ๋อ นี่นี่ เออใช่
นี่
ใช่ จะไล่เปลี่ยนหมดเลยแล้วคนนี่นี่ดูดิโห รายละเอียดเขาเก็บดีมากทุกคน ดู โอ้โห สุดยอดเนี่ยทุกคน โอ้ แล้ว อ๋อ อืม
นี
อุ้ย
่
เดี๋ยว โอ้โห ทุกคน สุดยอดจริงเลยอ่ะบ้า อืม ก็สวยนะ แต่ว่าก็จะไล่ให้มันเหมือนจะให้ไล่ให้ได้เยอะที่สุดใช่ไหม
ใช่
ประมาณนั้นนะทุกคนก็สวยดีนะ อ๋อ แล้วเบาะเบาะเดิมๆมันเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหมเหมือนแบบทำมาเหรอปาดเป็นทรงอะไร
ใช่ไปปาดมาทรงเลสซิ่ง
เออใช่ไหมทรงเรซซิ่งที่เป็นตูดทรงโก่งเลยทุกคนทำแบบสมมติว่าในทรงสนามก็เหมือนแบบว่ารถเขาเรียกอะไรรถแข่งอะรถแบบที่ว่า ทรงตูดมันจะโก่งๆหน่อยเทโค้งได้ แต่นี่คือที่ปาดมาสำหรับนี้ก็คือคนนั่งสบายหน่อยจะสูงหน่อยทุกคน ใช่ไหม
ใช่
เออ แล้วก็ ก็มันก็สวยนะทุกคนอะ เราคนที่บางคนเราเมื่อยก็จะนั่งพิงตรงนี้ได้เลย เออ ล้อเดิมเดิมมันเป็นสีอะไรนะ
สีเทา
อ๋อแต่นี่ อันนี้ก็ติดมาไม่เรียบร้อยใช่ปะล่ะมันก็เลยเป็นสี <laughs> เดี๋ยวมันใช้ไปนานๆมันก็หลุดนะไอ้สีที่มันติดยางอะทุกคนเออแต่ล้อหน้าสวย สติกเกอร์เปลี่ยนใหม่อะไรเปลี่ยนใหม่ คันนี้แรงไหม
แรงอยู่
แรงเลยเหรอโหแล้วคันนี้มัน ทำอะไรมามั่งเนี่ย
อืม
ไหนไม่รู้ อ๋อ อันนี้ก็จะไล่เป็น ชุดข้างใช่ไหม
ใช่
อ๋อ จากช่างเถื่อนคนหนึ่งใช่ไหมเขาไล่ให้ใช่ไหมช่าง่เถื่อนคนหนึ่งก็ไล่ให้
ใช
เออ ไอ้ตรงนี้ไหนบอกดิมันเป็นยังไงไหนตรงนี้
อ๋อ
ทำไมมันถึงเป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวบอกให้เลยแล้วกัน โปรเจกต์วันนี้ก็คือว่าตอนแรกใช่ไหมเราจะเปลี่ยนสี แต่ไม่มีงบ
อืม
เราก็เลยลอกขูดขูดขูดให้มันเป็นเหมือนลายใช่ไหมแล้วก็พ่นแลกเกอร์ทับไปเลย มันก็เป็นลายอ่ะ ลายขี้เกลือทุกคนน้องนะมันลายขี้เกลือแต่มันมีแลกเกอร์ทุกคนมันจะเงาทุกคนในภาพจริงๆจะเงานี่ก็คือ
นี่
open นะทุกคนเปิดไปเลยก็คือแบบว่า
จุดเด่นเลยนี่ตรงนี้
ใช่อ๋อเป็นไรโชคเหรอทำไมอะเด่นอะไร
ชกไว้เด็ด
อ่ะแล้วมันเด่นตรงไหน
ไว้เถื่อน
เอาไว้เอสเทือนไว้เอสเทือนเลยเหรอโหเสียง
แล้วก็ตัด
อ๋อเราตัดกระปุกโชว์ก็ทุกคนนี่ยังไง อ๋อมันอย่างนี้นี่เองโห
ไปเลย
แต่ทรงถือว่าดูดีไหม
ดูได้
เออดูได้อยู่นะ เดี๋ยวลองคล่อมให้ดูดิว่า feeling มันจะเป็นยังไง
ก็
อ๋อก็เท่ทุกคน โอ้ผมมือผมไม่ค่อยนิ่งอะทุกคนหิวหิวโรตีจัด เอ๋เท่ทุกคนลองขาขึ้นดิ เออเอาเรื่องทุกคน อ๋อแล้วคันนี้ก็ไม่ได้ใส่บังโคลนนี่
ใช
เราทำเป็นท้ายมด
่
<laughs> ท้ายมดตูดมดนะทุกคนเหมือนเหมือนรถบิ๊กไบค์ที่แบบว่าไม่ใส่ใบไอ้บังโคลนนะถ้าเป็นท้ายสั้น อ่ะก็แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวเราก็มานั่งพูดกันต่อนะก็เราก็มาพูดคุยกันนะต่อเลย มานั่งกินโรตีกัน
อืม
ก็ทุกคน คือเราไม่ไม่ค่อยมีคลิปอะไรทำเพราะว่าคอนเทนต์มันก็เลยหมดแล้วเพราะว่าคนดูก็อืม อืม
เหมือนคลิปมันนั่งเตียงเลย
คนดูเริ่มหายไปทุกคนก็ เราก็จะทำไปเรื่อยๆแต่ว่าจะมาตอนไหนก็ลองติดตามนะทุกคน สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ครับไฟ่แฟ๊ด Channel ในคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ กิโลตี What? กิโลตีเหรออืม อืม อืม
อืมไหนความกรอบ
อืม อืมเราไม่สั่งว่ากรอบเนี่ยเราสั่งว่าเหนียวอ่ะ ก็โรงเรียนเราเปิดจนปิดใช่ไหมที่ว่าเราไม่มีเวลาถ่ายกันเพราะว่าโรงเรียนเปิดด้วย
อืม ใช่
แล้วก็เราต้องการความเป็นส่วนตัวด้วยทุกคนเพราะว่า เปิดมาก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นไม่ค่อยมีเวลาทำนู่นทำนี่
อือหือ
ก็เลยแบบว่าวันเนี้ยมันปิดละคือปิดยาวยันปีใหม่ทุกคนก็ คือยังเรียนอยู่แต่เรียนออนไลน์เพราะมันปิดเรียนใช่ไหมล่ะก็เรียนปิดยันปีใหม่ทุกคนก็ พยายามทำคลิปให้มันได้มากที่สุดนะก็ เดี๋ยวเพื่อทุกคนถามนะว่าบักโง่หรือเอ้ยฟีโน่หรือว่า หรือว่ามีโอตัวนั้นไม่หายไปไหนก็ผมก็ชำแหละ อะไรขายทุกคนเพราะว่ามันพังนะผมไม่มีตังค์ซ่อมก็เลยว่าเดี๋ยวรอออกรถใหม่อีกทีนึงก็ดูกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็รอลุ้นกันไปนะครับทุกคน ก็ รอชมกันทุกคนว่าเป็นคันอะไรก็คือต้นปีอ่ะต้นปีหน้าเลย อาจจะได้พบกันทุกคน วันนี้เป็นคลิปรีวิวรถนะทุกคนไม่มีทำจริง อืม ไม่มีน้ำด้วย
อืมนะ จุ๋ม
ติดติดคอกระโดดลงน้ำทุกคนน้ำอยู่ด้านหน้าเนี้ย
อืม
อืม
จนช่องที่จะสุดมาก
เป็นช่องที่สุดที่สุดเลยทุกคน ถ่ายจริงเป็นชั่วโมง ตัดมาแล้วสิบนาที โหดเนาะ อืม
เขาใส่น้ำตาลนะ
อืม
ใส่น้ำตาลนะ
ใส่ ร้อนมันละลายนะ มีมีตังค์ติดตัว สักบาทไหม เอาดี
อยู่อยู่บ้าน
มันได้ผิดคอเลยผม ผมลองดูตังค์แล้วเปล่านะ อืมผมผม โอ้โห ไม่มีแบงค์อาจจะมีเหรียญ ใจคอมันไม่มีสักบาทเลยวะ นี่มีสองบาททุกคน ตั๋วเรือนะราคาสองบาท อืม ก็ วันนี้เขาไม่มีอะไรมาก
นั่งกิน
นั่งกินไปชิวๆ อืมว่าอืม
กระดาษ
texture texture นี้มันอะไรครับ กระดาษคุณอืม
อร่อย
รีวิวรถก็ไม่มีอะไรทุกคน เพื่อเป็นแนวทางให้ใครสักคนมาแต่งนะรุ่นนั้นไม่มีคนแต่งนะทุกคน น้อยมากที่เห็นคนขับ นะ
อืม
เพราะเขาหนีไปขับ X-Max ก็หมดละเดี๋ยว Forza อย่างเงี้ยผม ไม่ X-Max ไม่ Forza พี ซี เอ็กซ์ นู่นเนี่ยนะเอ็นเนี่ยเนี่ยอืม texture มาอะไรกัน แบบ โอ้ กี่อันเนี่ย สิบอันแถมหนึ่ง ให้ปูสองเหลือเก้าอืม
อีกอันนึงก็แบ่งให้หมากิน <laughs> เพื่อ
ด้านหลังเป็นอะไรเพน
เมน
อืม ด้านหลังผมว่าเป็นเมนนะคน ผมชอบมานั่งเล่นตรงนี้ทุกวันทุกคน หลอนเลยเสียงพระทุกคน เสียงออฟสรุปเลย เดี๋ยว ปี <laughs> เดี๋ยวปีใหม่คนเราจะกลับไปหายายไหม ไปเยี่ยมยายก็บอกกลับไปเยี่ยมยาย เราจะไปถ่ายคลิปที่นู่นให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างแถวว่านู้นนะอืม อืม เนาะ ถ่ายเป็น vlog ว่า จะถ่ายเป็น vlog ทุกคนว่าเตรียมตัว แต่วันไหนถึงนู่น แล้วกลับมานี่ประมาณนี้นะ เหมือนไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นอ่ะอืม การเป็นอยู่ที่นู่นทำอะไรกินหรือว่า เราทำอะไรบ้างทั้งวันอ่ะ อืมแค่นั้นแหละ ตอนดีมา
ผมน่าหาเรื่องอะ
<laughs> แกล้งหมาว่ะ เราก็อยากให้มันกินนะ แต่เขาไม่ให้กินหรอกของเนี่ย ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวเราตัง <laughs> อืม ไม่ได้ มันเป็น
อ๋อ
ไม่เกี่ยวมันเป็นผงชูรสปะ หมามันห้ามกินเค็มอ่ะ เป็นโรคไต ไม่ <laughs> เออแมววะ
หวาน
ใช่
หวานเป็นลูกไต
อืม พี่ว่านะในกล้องเขาไม่ได้ยินเสียงหรอก
อืม
มันก็เสียงเบา
<laughs> ดีแล้ว เคี้ยวยังขี้เกียจเคี้ยวอะ
อืม
แล้วก็รีบบิดกลับบ้านมาเลย คอแห้ง น้ำไม่มี
<laughs> ตั้งยากระโดดต้มดูด <laughs> อ๋อ ลืมทำตามสัญญาคนดูตั้งหลายคลิป คลิปดูเพลงของพี่แป้งอ่ะก็ลืม คลิป cover เพลงคลิป cover เพลงก็ลืมด้วยไม่มีเวลาจริงนะครับก็ ผมจะเสียสละนะครับทุกคนก็มันมีเก้าชิ้นเดี๋ยวผมก็จะเสียสละให้เฟนนะ เพราะว่า ผมก็เป็นพี่น้องแท้ๆทุกคนเกิดมาบางทีก็อยู่กันสองคนอ่ะ ง่อม ผมจะกินให้น้องนะครับเพราะเราอ้วนแล้วอืม อืม อืมทิ้งเก็บ แล้วอย่า
ฮะ
แต่เช้ามาไม่ได้อาบน้ำเลย อุ้ย
เออเก็บ แล้วมันหลงมาได้ไงเขาไม่ฉีกเหรอ
ฮะ
เขาไม่ฉีกเหรอ
กูเก็บไว้ในกระเป๋า ไม่ได้อะเขายื่นมืออย่างเงี้ย ขอบสุดท้ายเลยจ่ายตังค์เสร็จเขายื่นมือแบบเนี้ย เอ๊ะเอายังยังยังเก็บเข้าเป๋ามันก็เลยขึ้นไปเลย อืม
โอ้ยเหี้ย
อื
โอ้ยมันจะขับไปก่อนนะจะเดินกลับ
ม อืมอืม น้ำไม่เอา
ไม่เป็นไรก็จบเพียงเท่านี้ฮะ
โอเคครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปดู อี พี อื่นนะในคลิปอื่นของวันเนี้ยว่าจะเป็นคลิปอะไรทุกคน